ไม่มีใครรู้ดีเรื่องสาแหรกของธรรมกายได้ดีเท่ากับสันติสุขมะโรงศรีแล้วล่ะค่ะในชั่วโมงนี้ไม้ข่าวเจาะคืนนี้เปิดสาแหรกของธรรมกายค่ะ
หลังม่านธรรมกายมีมูลนิธิเส้นสนกลในจัดการทรัพย์สินเงินทอง มหาอาณาจักรธรรมกายไม่เหมือนวัดในพระพุทธศาสนาเถรวาททั่วไประบบการจัดการวงในสลับซับซ้อนมีกลไกจัดสรรผ่องถ่ายย้ายโอนแปลงสภาพทรัพย์สินหลายรูปแบบ มีการใช้มูลนิธิหลายแห่งออกหน้าฉากดำเนินการแสวงหาและจัดการผลประโยชน์แม้แต่ที่ตั้งวัดพระธรรมกายก็เป็นที่ดินธรณีสงฆ์หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ที่ดินส่วนที่เหลือกว่า สองพัน ไร่ที่มีมหาธรรมกายเจดีย์และอาคารสิ่งปลูกสร้างอลังการจัดกิจกรรมตื่นตาตื่นใจล้วนอยู่ในชื่อมูลนิธิธรรมกายแบ่งหน้าที่ประกอบการให้บริการบุญเชียร์ลูกค้าระดมเงินเข้ามหาอาณาจักร
เอาไปแบ่งกันเนาะ กล้วยเขาเขาเขาปลูกที่มุกตะวันน่ะ
กิจการเวิลด์พีซมุกตะวันเกาะยาวน้อยอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาดำเนินการโดยมูลนิธิธรรมกาย ตำรวจและเจ้าหน้าที่ตรวจพบพฤติกรรมบุกรุกป่าก่อสร้างอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตขายแพ็กเกจคิดค่าบริการ
มุกตะวันจะ
ป่าไม้ก็บอกว่ามันบุกรุกออกโฉนดไม่ชอบการบุกรุกพื้นที่ของดินของรัฐเนี่ยเข้าเข้าข่ายผู้มีอิทธิพลนะฮะซึ่งทาง ทางคสชเขาออกบังคับไว้นะฮะว่าให้ปราบปรามจับกุมโดยเฉพาะยิ่งเอาพื้นที่ของรัฐมาหาประโยชน์ลักษณะนี้ฮะก็เป็นธุรกิจให้ท่านเปิดดูในอินเทอร์เน็ตสิฮะ มันก็เป็นเข้าข่ายยึดทรัพย์อะครับ เอาที่ดินของรัฐมาหาประโยชน์นะครับ นะฮะเข้าข่ายความผิดมูลฐานของปปงนะฮะยึดทรัพย์ก็เป็นของมูลนิธิธรรมกายนะครับ
ประธานของมูลนิธิธรรมกายได้แก่พระธรรมชโยหรือชัยบูรณ์สุทธิผล พระวิษณุปัญญาทีโปรองประธานหมายข่าวเจาะตรวจสอบพบว่าปปงได้ตรวจสอบกรณีกลุ่มบุคคลสร้างสำนักบุกรุกป่าร่วมกันหาผลประโยชน์มีการเชิญชวนประชาชนทั่วไปเข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมณเวิลด์พีซมุกตะวันจังหวัดพังงาสวนป่าหิมวันจังหวัดเลย เวิลด์พีซวัลเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา โดยให้ผู้สนใจโอนเงินเข้าบัญชีจากนั้นเมื่อยอดเงินคงเหลือในบัญชีจำนวนมากก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดพระธรรมกาย
นะเดี๋ยวท่านจะประสานสรรพากรนะฮะเรื่องว่าไม่ไม่ได้เสียภาษีสรรพากรนะครับเอาที่หลวงมหาประโยชน์ เอ่อเรื่องปะการังมันมีปะการังไงฮะเมื่อกี้เนี่ยทางทสจว่าไงฮะ
กิจการเวิลด์พีซวัลเล่เขาใหญ่ ถูกดำเนินคดีบุกรุกที่ดินของหลวงก่อสร้างอาคาร โอ อาร์ หลายอาคารดูไม่ต่างจากรีสอร์ทตากอากาศไฮโซปรากฏชื่อมูลนิธิตะวันธรรมเป็นผู้ครอบครองที่ดิน มูลนิธิมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงในอุปถัมภ์พระราชภาวนาวิสุทธิ์เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ ประธานของมูลนิธิตะวันธรรมได้แก่พระธรรมชโยหรือชัยบูรณ์สุทธิผล พระภาวนาวิริยะคุณรองประธาน ศาลจังหวัดสีคิ้วนครราชสีมาอนุมัติหมายจับพระธรรมชโยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังได้รับแจ้งความร้องทุกข์กรณีกิจการในเครืออาณาจักรธรรมกายบุกรุกป่าอีกหลายจุดเกือบยี่สิบแห่งมีการสอบสวนดำเนินคดีเช่น วัดป่าหิมวันจังหวัดเลยศาลจังหวัดเลยอนุมัติหมายจับพระธรรมชโยและพวก วัดถ้ำเขาวงจังหวัดนครราชสีมา วัดบ้านขุนจังหวัดเชียงใหม่ วัดแม่ลายเตียนอางจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์อบรมเยาวชนดอยโมคคลานะจังหวัดเชียงใหม่ วัดพระธาตุกองลอยจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์อบรมเยาวชนอุ้มผางจังหวัดตาก วัดถ้ำเนรมิตจังหวัดกาญจนบุรี หมายข่าวเจาะทราบว่ากิจการของมหาอาณาจักรธรรมกายระยะหลังส่วนใหญ่อวตารไปผ่านทางมูลนิธิมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงในอุปถัมภ์พระราชภาวนาวิสุทธิ์เสมือนเป็นคู่แฝดของธรรมกายประธานมูลนิธิมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ได้แก่นางวรรณาจิรกิติแต่งตั้งคณะที่ปรึกษางานก่อสร้างควบคุมดูแลจัดการงานก่อสร้างทั้งปวงนายอนันต์อัศวะโภคินเป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายฆราวาสโครงการก่อสร้างที่จัดการโดยมูลนิธินี้มูลค่ารวมกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทแม้แต่กรณีนายสุประชัยศรีสุภอักษรอดีตไวยาวัจกรวัดพระธรรมกายสั่งจ่ายเช็คสหกรณ์คลองจันทร์อันมีมูลเป็นคดีฟอกเงินนั้นผู้ได้รับเช็คนอกจากวัดพระธรรมกายและพระธรรมชโยแล้วก็มีชื่อของมูลนิธิมหารัตนอุบาสิกาจันทร์กว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านบาทกระทั่งถูกปปงอายัดบัญชีเงินฝากบางบัญชีไว้ก่อนหน้านี้ น่าสงสัยว่ากรณีเครือข่ายทัวร์ศูนย์เหรียญปกปิดวิธีดำเนินงานร่วมกันทำลายอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวถูกดำเนินคดีกระทำการเป็นอั้งยี่กรณีมหาอาณาจักรธรรมกายปกปิดวิธีดำเนินงานเมื่อความจริงถูกเปิดโปงมากขึ้นเรื่อยๆจะมีชะตากรรมอย่างไร กรมสรรพากรควรเข้าไปตรวจภาษีของมูลนิธิธรรมกายมูลนิธิตะวันธรรมและมูลนิธิมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงในอุปถัมภ์พระราชภาวนาวิสุทธิ์ ถ้าเป็นพระแท้จะไม่กลัวแสงสว่างนะครับคงมีแต่ผีเท่านั้นที่กลัว